มา เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ประเด็นคือผมเพิ่งวิ่งกลับมาแล้วนะครับ จากที่บอกว่าเดี๋ยวไปวิ่งนะครับ ก็ test run ไปนะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ที่ผมวิ่งวิ่งไปนะ โอเค ประเด็นก็คือเดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าพอเราวิ่งนะเอาโทรศัพท์ไปวางกัน แล้ว First Run เนี่ยพื้นเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ผมไม่ได้ล็อกข้อสุดท้ายนะ ตอนไปใส่กะว่าแบบเชือกหลุดไหมนะ อืม ก็วิ่งวิ่งไปก็เชือกไม่ได้หลุดนะครับ แต่ว่าสายเขาให้มายาวครับ พอเขาให้มายาวเนี่ย วิ่งแล้วสายเราเก็บไม่ดีมันก็จะแบบว่าดีดๆหน่อยนะ ก็โดยรวมไม่ได้มีปัญหาเชือกหลุดนะครับ แต่ว่าเชือกมันยาว โอเค ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูพื้นนะครับ ถอดออกสองข้างก่อน ปึ๊บ อ่ะ มาตรวจร่องรอยกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างฮะ เริ่มจากข้างซ้ายก่อนแล้วกันนะ นี่ให้ดูนะ ไม่แน่ใจว่าตอนคลิปรีวิวผมให้ดูพื้นไปยังนะครับ นี่นะฮะ อืม การลงพื้นของผมไป ดอกยางจะสึกประมาณไหน อันนี้ผมวิ่งไปห้าโลนะ อืม เดี๋ยวค่อยให้ดูเพสนู่นนี่นั่น ก็ลงเท้าประมาณแถวๆนี้นะ ที่ผมเห็นรอยสึกได้ชัดๆนะ เนี่ย เข้าใจว่าตอนแรกมันน่าจะเป็นร่องแซะอย่างเงี้ยแหละ แล้วผมใส่วิ่งไปห้าโลก็นะ กระทบพื้นไปแล้วก็เป็นลวดลายแบบนี้นะครับ ส่วนช่วงส้นนะครับ ก็น่าจะลงบริเวณนี้เยอะหน่อยนะ ที่เห็นเป็นรอยสึกไปแล้วนะ First Run วิ่งครั้งแรก ส่วนตรงนี้ไม่ได้ลงอยู่แล้ว ลอยๆ เนี่ยนะ ไม่ได้สัมผัสพื้นเลย ใหม่กิ๊บ อืม นะ ข้างซ้ายไปแล้วนะฮะ ต่อมาข้างขวาครับ ข้างขวาเป็นยังไงฮะ นี่ชะตากรรมคล้ายๆกันนะ ผมลงเท้าแถวๆนี้นะ ช่วง อ่า บริเวณ น่าจะแถวใต้ ใต้นิ้วโป้งนะครับ อืม ตรงนี้ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ อีกทีนึงก็ลงแถวๆส้น Xtep นะ อืม อ่า ก็ลงหน้าเท้านะครับ แถวๆนี้ที่รู้สึกมันสึกไป ถ้าเทียบสองข้างนะ ไม่แน่ใจเห็นชัดหรือเปล่า นี่ เชือกแหลมมาเลยอัน เห็นปะ นี่คือวิ่งครั้งแรกนะ ห้าโล อืม ก็ถ้าดูด้วยสายตาคร่าวๆนะ แถวๆนี้ที่ใต้นิ้วโป้งทั้งซ้ายทั้งขวานะ ที่ผมลงเป็นจุดตำแหน่งที่ผมลงเท้าไปนะ ฟีลลิ่งการวิ่งดีนะ พอวิ่งช้าๆ ตอนวิ่งเพสช้าๆ ผมแบบเฉยๆนะ พอวิ่งเพสไวๆหน่อยการตอบสนองอะไรสำหรับผมนะ ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวให้ดูนี้ผมไปวิ่งที่จตุจักรมา นะ ฝั่งไหนดี ฝั่งนี้แล้วกัน อืม เนี่ย ก็ทดสอบนะครับ Xtep ห้า โล ไป นะ อ่า Average Heart Rate ก็พุ่งกระจุยเลยนะ วิ่งเฉลี่ยก็ประมาณ pace หกศูนย์สอง ใช้ไป สามสิบ นาที สิบสาม วินะครับ แคลอรี่ก็ สามสี่สอง นะ อืม ระยะทางก็ประมาณนี้ ใครใช้ Garmin นะ ก็ stat นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว stat นะครับ นี่ให้ดูเผื่อใครจะไป <laughs> จัด Garmin วางให้มันเท่ๆกัน อ่า นี่ stat lap นะครับ ก็โลแรกผมวิ่งอยู่ประมาณ pace หกห้าหกนะ เกือบเจ็ดปลายๆแล้ว จากนั้นก็ลองเร่งความเร็วมาเรื่อยๆดูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ทดสอบไป ห้า โล เอาซะผมลิ้นห้อยเลยนะ อืม นี่ ชาร์จ อ่า เนี่ย เอามันซะทุกย่านเลยนะครับ <laughs> โซน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ไปให้หมดเลย เหนื่อยดีครับ ด้วยความอยากเล่นนะ แล้วก็อันนี้ผม add รองเท้าเข้ามาเรียบร้อยเลยฮะ นี่ก็ Xtep ห้า โลแรกนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลองวิ่ง สิบ โลดูนะ อันนี้ก็ first run in <laughs> ลองใช้รองเท้าดูว่าเป็นยังไงนะ ก็รวมๆ โอเค สำหรับ Xtep ครั้งแรกครับ คลิปนี้ไปแล้วฮะ ขอตัวไปพักหลังวิ่งนะครับ เผื่อใครไปจัดกันนะฮะ ก็ทิ้ง Product เอาไว้นะครับ Xtep จัดว่าวิ่งเรื่อยๆ ไหลๆได้นะครับ ก็วิ่งตอนวิ่งย่านที่วิ่งวิ่งเร็วๆหน่อย เพสต่ำๆอะนะ ก็สนุกดี อืม เรียกว่ายังไงดีอะ มีความรู้สึกของการตอบสนองอยู่นะ อืม เห็นมันบางๆอย่างนี้อยู่นะ เนี่ย อืม กระทบไปที่พื้นก็ตุ๊บๆๆๆดี อืม ความรู้สึกตอนวิ่งนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวถ้าลองวิ่ง สิบ โล ยี่สิบเอ็ด โล ลองรันว่าจะรู้สึกยังไงกับเจ้า Xtep นะครับ ก็คลิปนี้ฮะ ไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ Xtep ครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะ เจ้า Xtep นะครับ ซึ่งผมอะสั่งคลิปที่แล้วผมบอกนะ ผมสั่งตั้งแต่ปีที่แล้ว เพิ่งได้มาเลยหลังปีใหม่นะ ก็ไม่เคยไม่ทันวิ่งปีใหม่ ประเด็นก็คือตอนเนี้ย Xtep อะ ตอนผมได้เมื่อปีที่แล้วอะ ราคาแพงกว่านี้อีกนะ ปรากฏว่าปีเนี้ยนะ ตอนเนี้ยเขา flash sale ถูกลงอีก ถูกกว่าตอนที่ผมได้มาอีกนะ อืม นะ นึกว่าซื้อปีที่แล้วแล้วแบบว่าจะราคาไม่แรงไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เนี่ยครับ สีสันเนี่ย สีดำ สีขาว นะ ลวดลายของเขานะ เป็นตัว X ไขว้มา ขาวดำก็สวยนะ อืม จริงๆผมอยากได้อยู่เหมือนกัน แต่ที่ผมเอาดำล้วนมาเนี่ย ก็คือผมใช้งานนะครับ เอาไปวิ่งก่อน แล้วถ้าเกิดว่า เอ่อ เปลี่ยนคู่หรือยังไงเนี่ย ผมจะสามารถปลดรองเท้าวิ่งเนี่ยเอาไปใส่ทำงานได้นะ ก็เลยเน้นสีดำล้วนมาก่อนนะ ตอนแรกก็เลยแบบเอามาวิ่ง ซึ่งส่วนใหญ่รองเท้าทำงานของผมเนี่ย ผมจะซื้อรองเท้าวิ่งเป็นหลักนะ แล้วก็ปลดออกมาเพื่อใส่ในวันทำงานอีกทีหนึ่งนะ ก็ให้ดูก่อนนะครับว่ามีรองเท้า Xtep ครับ เพื่อเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะ อืม ก็มีสีมีไซส์นี่นะ อืม เนี่ยดูใกล้ๆ เป็นไง ตรงปกของแท้ อืม เนี่ยนะ ตอน unbox แกะกล่องมาก็ ก็ว้าวไปทีนึงแล้วนะ อืม เนี่ยนะครับ รีวิวของเขา อ่า นะ มีหลายรุ่นอยู่นะครับ Xtep อันนี้ผมก็โดนป้ายยามาอีกทีหนึ่ง เลยมาใช้ดูนะครับ โอเคฮะ หลายเคแล้วผม พูดไปก็หอบไปครับ ตั้งได้ไหม อ่า ตั้งได้ ไปแล้ว ใครหารองเท้าวิ่งนะ Xtep นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเผื่อไปจัดกันนะ ราคาไม่แรง อืม คุณภาพดี วิ่ง <laughs> วิ่ง วิ่ง ห้า โลกำลังสบายเลย แต่เสียงยังหอบอยู่เลย เพิ่งกลับมาจากวิ่งจริงๆเนี่ย ขออภัยในเสียงหอบด้วยนะครับ ไปแล้ว ไปจริงๆฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ ชอบฝากติดตามนะ แล้วก็ใครอยากได้ Xtep ไปใส่ก็ผมแท็ก Product เอาไว้ก็เข้าไปเลือกดูหาไซส์หาสีลองกันได้นะครับ ไปแล้ว คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ